สวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคน ทักทายกันยามมื้อเช้าเก้าโมงพี่น้อง เก้าโมงเช้ายายบลก็ลงมา ก็ยายเอา เอาน้ำมันวิตามินซีขึ้นไปให้แล้วนอนเล่นโทรศัพท์เบิ่งไปจนเก้าโมง ก็เลยลงมาพี่น้องมันบ่แจ้ง ลงมากับมาอุ่นข้าวตัวเอง มาอุ่นข้าวไว้แล้วก็ จะอัน เฮ็ดแนวกินไว้ท่าพ่อใหญ่ เจ้าของก็เลยมาเฮ็ด อันนี้กินบัดนี้พี่น้องชงกาแฟ กินกับไผ่ ก็สิบ่ายพุ่นละจังสิกินข้าวบัดนี้อุ่นข้าวไว้ก็เย็นคือเก่าล่ะพี่น้อง อุ่นไว้ก็เย็นคือเก่าหั่นล่ะชั่วสิได้กินแต่ว่ามันก็เป็น เขาเอิ้นว่าหยังมันเป็นกิจวัตรประจำวันตื่นมาเราก็ต้องทำของพวกนี้ใช่ไหม กินแล้วเฮ็ดแนวกินแล้วยังมันก็สิดูดดูดเอาไอ้เครื่องมาดูดฝุ่นดูดพื้นก่อนมื้อนี้พี่น้อง รู้สึกว่าอยากซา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 ตีนแล้ว ดูดฝุ่นดูดพื้นก่อน มันบอด เห็นแดดเห็นตะเวนพี่น้องเก้าโมงแล้วนี่เก้าโมงแล้วนะเนี่ย แดดยังบ่ออกบ่แม่นแดดบ่ออกแล้วมันบ่แจ้งเลยล่ะพี่น้อง มันจะเข้าหน้าหนาวเต็มที่แล้วหิมะใกล้สิลงแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เลย พอ วันนี้เท่าไหร่เนี่ยเช้าเก้าโมงสิบเอ็ดองศา เนี่ยบ่ กินกาแฟกับอันนี้ก่อน แล้วก็จังสิเฮ็ดแนวกินไว้ถาพ่อใหญ่เจ้าของก็อุ่นข้าวอยู่พี่น้องข้าวอุ่นสองมื้อแล้วเด้อ สองรอบนี้แล้ว ถ้ากินบ่เป็นมื้อนี้ก็คือทิ้ง บ่ทิ้งจังไดล่ะมันเหนียวล่ะมันกินบ่ได้ล่ะ มันเหนียวสมซื่อละ วานนี้บนลืม วานนี้บนลืมลงไอ้ คลิปช็อต วิดีโอสั้น ลงช่องไอ้ทางไอ้เลี้ยวทางเฟซบุ๊ก ยายบลได้ไปลงอยู่ไอ้ ยูทูบ ไปลงช่องแดง บัดนี้ คนเข้ามาว่ายายเจ้าคือบ่ย้าน เจ้าคือบ่ย้านเจ้าไป เห็นหมูเจ้าไปไล่หมูน่ะไทยทางหมูน่ะเจ้าบ่ย้านมันมาไล่ส่วนเจ้าติ เจ้าบ่ย้านมาไล่ตำเจ้าติหั่น <coughs> มันห่วงลูกมันแล้วมันมาตำเจ้าเด้อ <coughs> มันเป็นหมูใหญ่พี่น้อง มันเป็นหมูเถิก หกตัว มันบ่มาไล่ตำดอกมันก็ย้านเฮามันอยู่ใกล้บ้านมันอยู่กับบ้านเนี่ย แต่มันมาจังไดยายบลกะ มันตื่นยายบล ยายบลเซลฟี่เซลฟี่ถ่ายคลิปถ่ายอย่างมันอย่างงี้ มันกินน้ำอยู่ในห้วย ยายบลพายต้นไม้อัน สีใบไม้งามๆมันไม่ตื่นแล่นบึ้ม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 ยายบลพอเห็นเป็นหมูยายบลก็แล่นน้ำเพื่อน อยู่กับตาได้ก็แล่นน้ำ แล่นน้ำนั่นอย่างว่าตีแล่นน้ำไปถ่ายถ่ายคลิปมัน เพราะว่าสัตว์ป่าบ่ใครเห็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายบลอยู่นี่ยายบลเห็นบ่อย เก้งเป็นกวางนึงกับตาย แต่ว่าหมูเลยเพิ่งเห็นนี่ล่ะ หมาเป็นฝูงเลย เดือนนี้เป็นเดือน ล่าสัตว์ป่าฤดูล่าสัตว์ป่าพี่น้อง ผู้ใดไปหาเห็ดหาหาวก็ระวังเด้อ อันตรายหาไปถึกลูกลงลูกหลงเขา ยายบลคงจะไปอีกแล้วล่ะพี่น้องใกล้แล้วใกล้เมืองใกล้มือเมื่อบ้านแล้ว พักผ่อนซ่อมไม่แห้ง ทำความสะอาดบ้านเก็บเสื้อเก็บผ้าไปซัก เลยเก็บเข้าตรงเข้าตู้ไว้ ก็จะได้เตรียม สิ่งเตรียมของเอาไว้ทะลุงกระเป๋า บางคนก็ถามมาว่ายายเห็ดนะเอาไปได้อยู่บ่อย เอาไปได้อยู่พี่น้องเห็ดแห้งเอาไปได้อยู่เขาก็เอาไปหลายคนก็เอาไปอยู่ โหลดได้เครื่องเหรอ เดี๋ยวบนมีสองกระเป๋าแต่ว่ากระเป๋าบ่ใหญ่ดอกสองกระเป๋าก็สิสามสิบโลล่ะ ยี่สิบกิโลสามสิบโล กระเป๋าลาก เป็นอาเสือมากระเป๋าเดียวหรอกกระเป๋าใหญ่ๆมาโหลด ไปกับมวนไปกับเพื่อนล่ะไปเก็บเห็ด ยังหาไปยังเพื่อนไปล่ะพี่น้องไปมาแล้วก็เมื่อยที่ละบัด อีซี่ก็ว่าย้ายสั่งบ่เมื่อยเนาะเจ้าคือมันแท้ อันเมื่อยน่ะมันเมื่อยพี่น้องเวลามาแล้วมันเมื่อยอยู่ แต่ว่าตอนเวลาเฮาไปเฮ็ด ไปป่าเนี่ยมันม่วนมันเพลิน บ่อยากกลับฮอดบ้าน มาแล้วก็ต้องมาทำความสะอาดเด้เฮ็ดก็ได้ อาบน้ำอาบในแล้วก็มาทำทำความสะอาด อันใดสิลวกอันใดสิ ต้มไว้อิหยังไว้ใส่ ตู้ใส่กล่องใส่หยังไว้ก็เก็บจัดการไว้เรียบร้อยจังได๋จังค่อยได้นอน กลับมาบ้านก็มาเมื่อยอยู่บ้านอีกเด้ เพราะว่าพ่อใหญ่เราว่าให้ เอาแล้วพอแล้วมันหลายแล้วอยู่สิเอามาหยังกระโดดแท้ เอามาแล้วอยู่ก็บ่ใครกิน หมู่บ้านคำๆยายบนมาต้มมาม่า มาม่าเป็ดพะโล้พี่น้อง ก็สิขึ้นนอนนี่แหละ ยายบนต้มมาม่าเป็ดพะโล้ยายบนก็เลยเอาเห็ดใส่เห็ดขาส้มแล้วก็เห็ดขอนสนที่ต้มแล้ว ต้มใส่กินแซ่บได้ล่ะ บางคนก็ว่าย้ายเห็ดอันเนี้ย เห็ดเบื่อบ่อยากจะเอาไปเก็บมากินให้หยังเห็ดขอนสนบางคนมันก็แพ้ ก็บ่กินเห็ดอย่างอื่น ยายบนลองกินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแต่ความมักของไผของมันแต่ว่ายายบนว่าเห็ดขอนสนแซ่บ ดอกตุ่มๆมันเนี่ยแซ่บมื้อนั้นยายบนเก็บมายายบนก็เลือกเอาดอกตุ่มแหละแต่มันมาฮอดบ้านมันก็บานดอกแน่เพราะว่ามัน เบิดมือเนาะ บนต้มสองน้ำพี่น้อง ต้มน้ำแรก ประมาณยี่สิบนาที เทออก เทออกล้างล้างล้างน้ำเย็นเอาไว้ต้มอีกรอบต้มอีกสุดหนึ่งเพราะว่ามันได้สองหม้อเนาะมันสองกะละมังมื้อน่ะ หม้อละกะละมัง ยายบนต้มทั้งสองอันแล้ว บัดนี้พอรอบสองมันยุบลงแล้วมันบ่ยายบนก็มาต้มน้ำใหม่อีก เอาเกลือใส่เอารสดีใส่เอาชูรสใส่ ใส่น้ำใส่ไอ้ไอ้หม้อน่ะ มันเดือดยายบนก็เอาลงต้มอีกเป็นครึ่งชั่วโมง ต้มต้มแล้วยายบน พอได้เวลาขึ้นนอนยายบนปิดไฟไว้แล้วขึ้นนอนเลยยามมื้อเช้ามามาซิมโอ้โหพี่น้อง <coughs> รสชาติแบบกลมกล่อมมากเลยยายบนก็มาเทออกล้างน้ำล้างหยังออก แต่โดยเนื้อ เนื้อเห็ดน่ะ มันมันดูดกันกับไอ้เกลือกับรสดีแล้วน่ะ กับชูรสแล้วกลมกล่อมเลย <coughs> ยายบนก็ เก็บใส่กระปุก สะเด็ดน้ำเรียบร้อยเก็บใส่กระปุกใส่ถุงซิปล็อกใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้แน่ใส่กระปุกช่องธรรมดาแน่เมื่อคืนก็เลยมาต้ม ก็เลยเอามาไอ้ใส่มาม่า อืมที่ต้มไว้แล้วใส่มาม่าโอ้โหแซ่บยำปุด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 แซ่บหวานพี่น้อง บางคนก็จี ว่าบ่แซ่บมันแล้วแต่ความมักเนาะบางคนก็ว่าเฮ็ดอันนั้นแซ่บเฮ็ดอันนี้แซ่บบางที่เย็บที่เขาว่าแซ่บยายบนบ่แซ่บก็มีพี่น้องมันก็แล้วแต่ปากเฮาแล้วแต่ความมักของคน ในตู้เย็นยายบลตอนนี้ มีเห็ดสองอย่างแค่นั้นนะคะเป็นเห็ดเหลืองคาตาแลน แล้วก็เห็ดคาตาแลนขาสมเห็ดดำขาสม เออแล้วก็เห็ดอ่าขอนสนสามอย่างเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงใหญ่ปีนี้บ่มีนะคะแม่นมียายบลก็คงจะบ่บ่ฟีดไว้เพราะว่าปีที่แล้วยายบลฟีดไว้แล้วบัดนี้กลับขึ้นมามากินแล้วมันบ่แซ่บพี่น้องมันคือฟองน้ำนี่ มันบ่นัว มันบ่มันบ่คือสดสด ยายบลก็เลยว่าถ้ามันพูดถึงว่าถ้ามันมันออกหลายจังปีหน้าปีไหนมาค่ะมันออกหลายก็สิอบเอาก็สิบ่ก็สิบ่ลวกใส่ซองฟิตซองหยังไว้อบเอาดีกว่าพี่น้องอบเอาตากเอาดีกว่า เพราะเห็ดเผือกมันไข่ไข่ฟองน้ำมันดูดน้ำมันดูดมันดูด เขาเอิ้นว่าไงอ่ะ อ่ามันคือฟองน้ำเนาะเวลาแช่ไว้โดนๆรสชาติมันบ่มีเลยพี่น้องบ่เลยบ่เอา ปีนี้บ่ใครมี ปีนี้บ่ใครมี บัดนี้เว้าเรื่องว่า ขึ้นภูขึ้นเขาไปผู้เดียวบ่ย้านบ่ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ไป เว้าเรื่องว่าผู้เพิ่นมาอยู่โดนแล้วเพิ่นชินกับป่าแล้วเพิ่นก็บ่ย้านพี่น้อง อันที่ป่าที่ยายบลไปเนี่ยมันอยู่ข้างทางรถจะแล่นอยู่เรื่อยๆ แล้วเฮาก็เหลียวเห็นแล้วเฮาก็ฮู้ เฮาก็ฮู้ทางขึ้นทางลงทางไปทางมาโดยที่ไม่หลงป่า บ่หลงป่าแน่นอนเพราะว่า ประเทศเพิ่นนี่มันสิมีมันสิมีถนนรถแล่น เฮาเคยไปบ่ได้เฮาไปบ่นั่นน่ะพี่น้องบ่แม่นไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่แม่นเป็นโคกแบบบ้านเฮาคันโคกแบบบ้านเฮาเนื้อที่เป็น อ่าร้อยๆไร่ เป็นโคกสาธารณะโคกป่าจิกป่าหั่ง ถ้าเฮาจำทิศทางตะเวนดอกตะเวนตกทิศใต้ทิศเหนือบ่ได้คือหลงยายบลเคยไปหลงแล้วไปหลงอยู่โคกบ้าน โคกบ้านอ่า อีหยังล่ะทางอันกมศูนย์น่ะ บ้าน หนองขอน ยายบลไปหลงอยู่โคกบ้านหนองขอน กับยายซาน หาทางออกก็บ่ได้ ได้ยินเสียงรถว่าสั่นว่าไปทางซานทางนี้ล่ะทางนี้ล่ะทางออกบ้านเฮาว่าสั่นเอ้ทางไปหาอัน อันหนทางรถสั่นเสียงรถแล่นเบ็ดไปเด้พี่น้อง เจ็บเห็ดไป ไปน้ำไปน้ำเสียงรถนั่นล่ะไปน้ำเสียงถนนรถล่ะ ซัดออกไปซอดอีกบ้านอื่นพุ่นน่ะ เขาบอกก็เลยถามเขาว่าเอ้าเราพวกข่อยสิกลับไปบ้านอัน หินตั้งไปทางใดอันอุปันไอ้บ้านหนองขอนไปทางใด พุ่นเด้อว่าเจ้าต้องย่างเลาะไปยังสั่นสั่นเด้อย่างน้ำย่างตามที่เขาบอกมาจังค่อยมาพ้อหมู่บ้านเจ้าของหลงเบิดมือแต่ว่าไปยังสั่นห่อห่อเขาห่อน้ำไปน้ำเลยพี่น้อง ห่อห่อเขาห่อน้ำไปน้ำ หิวน้ำหิวเขาห้ามันหลงก็กินจังซี่นะหลงโคกหลงป่าเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเห็นบ่ที่ว่าไปเก็บเห็ดไปเก็บไปหาของป่านู่นนี่นั่นเราไปหลงป่ามาบ่ได้ อ่ะตายก็มีพลางคนก็สองมื้อสามมื้อก็ พวกกู้ชีพกู้ภัยไปนำหาที่บ้านไปนำหากะจังพ่อก็มีกะจังค่อยลงมาได้จังค่อยหากันพ่อจังค่อยกลับขึ้นมาได้ก็มีพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่นี่ คือบ่ได้ยินว่าหลงคือจังใดเลยยายบนบ่รู้อีกเลยคือจังใด พูดถึงว่ามันเป็นไปก็บ่กล้าไปไกลดอกพี่น้อง จังยายเจิมนี่ แล้วก็บ่ไปไกลมันก็อยู่กับบ้านป่าเห็ดน่ะเพราะว่าหยังมาตีมันเป็นป่าสน เห็ดพวกนี้มันจะเกิดมาโดยสปอยโดยเชื้อของเขาอ่ะเกิดจากต้นไม้ ภาคนี่ ไม้ต้นไม้สำหรับฤดูหนาวนี่เป็นต้นโอ๊กต้นสนต้นหยังเนี่ยมันจะเป็นเชื้อเห็ดพวกนี้โดยตรงอย่างเสียพี่น้อง ว่าแต่มีต้นไม้พวกนี้มันก็มีเชื้อเพราะมัน ใบมันโลนปีแล้วปีเล่ามันเป็นป่าเก่าหมักหมมเพราะว่าไฟป่ามันบ่ได้ไหม้พี่น้องมันบ่ได้คือไฟทั้ง ประเทศไทยเนาะประเทศไทยมันเกิดไฟป่านู่นนี่นั่นบ่อยแล้วมันไหม้แล้วมันสิเชื้ออหย่างมันสิสิบ่มีหยังสินะแต่แต่ประเทศนี้เพิ่นบ่ได้มีไฟป่า บัดนี้ใบไม้ใบหยังพวกเนี่ยมันโลนทับถมกันปีแล้วปีเล่ามันเกิดเป็นเชื้อเห็ดพี่น้อง มันก็จะเกิด บ้านยายเจิมนี่ป่า ต้นสนต้นโอ๊กนี่อ้อมเฮียนอยู่ยามถึงฤดูเห็ดออกมันก็ออกออกฮอดน้ำหน้าบ้านออกน้ำฮอดหน้า ประตูเฮือน บ่ได้ไปไกลพี่น้องบ่ได้เป็นตาย้านว่าไปหาเห็ดย้านหลงบ้านหลงซองบ่บ่ได้มีแบบนั้นบัดนี้เป็นสัตว์ป่านี่ มันก็บ่ย้านคนคือกันเด้ ยามมื้อคืนมันก็ออกมาหากินเฮาปลูกผักปลูกมีไว้บ่เฮ็ดหัวเฮ็ดคอกไว้นี่มันมาดุดกิน อืมมันก็มาดูดกินนี่จังบักแอปเปิลพ่อใหญ่นี่ พวกอีเห็นนี่หยังมันก็มากินมุนเอเล่ จนได้เก็บขึ้นมาไว้พี่น้อง บ้านก็เจ้ามัน อุดมสมบูรณ์แล้วก็ มันจังไดหรอกพี่น้อง ก็จักสิอธิบายบรรยายจังไดผู้มาสัมผัสจริงๆแล้วก็สิรู้ดอก บัดนี้บางคนก็ว่า ไปเที่ยวเมืองนอก ม่วนบ่ถามเฮายามเฮากลับบ้านพี่น้อง อืม ม่วนบ่ยายไปเที่ยวเมืองนอก ถามว่าม่วนบ่นี่ม่วนแบบใด อืมยายบนจิถามเลยว่าถามว่าเจ้าถามข่อยว่าม่วนบ่นี่เจ้าถาม หมายความว่าจังใด ม่วนแบบใด มันบ่ ม่วนนี่บ่ได้ไปร้องรำทำเพลงบ่ได้ไปเต้นบ่ได้ไปออกงานสังสรรค์กินเลี้ยงเต้นหน้าฮ้านเต้น หน้าผับหน้าในผับในบาร์คืออยู่เมืองไทยเด้ก็เลยวาจั่งซี้ ก็อธิบายเขาฟัง ไปบ้านเพิ่นมิดมิดเงียบเงียบ มีความสุขน้ำหยังมีความสุขน้ำว่าเฮามาอยู่กับคนที่เฮาฮักแล้วเฮามาอยู่กับธรรมชาติ เข้าป่าหาเห็ดบ่เอออยากไปช็อปไปหยังกับไปห้างไปหยังกับม่อๆแม่ๆไปซื้อแล้วก็แนวอยู่ในกินอยากแนวใดก็เอามาจังซี่ล่ะพี่น้อง เออบัดนี้ สิมาถามเฮาว่า ไปเมืองนอกม่วนบ่นั่น มันบ่ได้มาหากินเหล้าเมายาบ่ได้มาร้องรำทำเพลงบ่ได้ไปเต้นไปแอนไปเอ็น หน้าฮ้านคือเมืองไทยเด้มันสิมาม่วนจังใดมันม่วนไปคนละอย่างมันมีความสุขไปคนละแบบแต่สำหรับคนที่ชอบ แบบสีสันบันเทิง ชอบดื่มชอบกินเฮฮาปาร์ตี้สิมาอยู่จังยายบุญอยู่จังยายเจิมอยู่อยู่บ่ได้เด้อพี่น้อง อยู่บ่ได้ มันเงียบ เดี๋ยวมันก็เป็นชนบทเป็นเฮือนไผเฮือนมันเป็นอยู่ในที่ไผที่มัน ห่างกันเป็นห้วยหลายเมตร ยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรร้อยเมตรสองร้อยเมตรเป็นกิโลก็มีตัวสิฮอดแต่ละหลังสินแต่ละหลังนะพี่น้อง หน้าหนาวมานี่เห็นบ่นี่เก้าโมงยังบ่แจ้งนี่บนยังได้เปิดไฟอยู่นี่เจ้าว่า ยังสลัวสลัวอยู่ จักน้อยหนาหิมะลงสะเทนั่น สิบโมงพุ่นละจังสิแจ้งสิบเอ็ดโมงพุ่นจังสิแจ้งบ่ายสามมืดแล้วบัดนี้เพิ่นว่าอันนี้ประสบการณ์ที่คนที่อยู่นี่เว้าแต่ยายบนยังบ่ได้เจอตรงนั้นเพราะว่ายายบนบ่ได้อยู่ถึงฤดูหนาวแบบหิมะลงขาวอกโลกจักเทื่อ อืม มันสิมีเวลาเห็นแสงตะเวนเห็นบ่แม่นเห็นแสงตะเวนเห็นความสว่างอยู่แค่สองสามชั่วโมงแค่นั้นพี่น้องหน้าหนาวหน้าหิมะลง บ่ายสามโมงนี่มืดแล้ว คันหน้า คันหน้าฮ้อนเด้บัดนี้ฮะหน้าฮ้อนนี่ มืด มืดหน่อยสว่างหลายบัดนี้พี่น้อง ยายบนมาอยู่ปีแรก ยายบนมาอยู่ปีแรกเที่ยงคืนตะเวน กำลังสิลับ ภูเขานี่ สี่ทุ่มห้าทุ่มตะเวนกำลังสิลับภูเขานี่ปัดมาเบิ่งเวลาล่ะมิง มันสิเที่ยงคืนประเทศเพิ่นแล้วบ้านเฮานั่นจนสิแจ้งแล้ว อยู่นี่ยังบ่ทันได้มืดอยู่ บัดนี้ยามมื้อเช้าเด้บัดนี้ตีสี่แจ้งแล้วบัดนี้พี่น้อง สิมีเวลามืดอยู่แค่สองสามชั่วโมงคือกันนี่มันจะกลับกันกับฤดูหนาว บางคนก็ว่ายายยายเจ้าเว้าเรื่องไอ้เจ้ามาเว้าเรื่องอัน การเป็นอยู่ประวัติอัน ประสบการณ์อัน sweden สู่ฟังเด้อมาบาดแล้ว ก็จักสิเว้าอิหยังพี่น้องก็จังซี่ล่ะก็จังเห็นนี่แหละ บังเอิญว่ายายบนน่ะบ่เป็นคนที่ มักเฮฮาปาร์ตี้ปานใดพี่น้องคือ เรื่องเฮฮาปาร์ตี้ยายบนผ่านมาแล้วมันเลยไว้แล้ว แต่ก่อนยายบนกับเฮฮาปาร์ตี้นี่ก็ เข้ามาเบิดแล้วสังคมพวกนั้นมาเถอะ ไปอยู่ป่าตองก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็ไปมาเบิดแล้วประสบการณ์มีเบิดแล้ว ณตอนนี้คือมันปล่อยวางตรงนั้นแล้วมันบ่ คือคือเฮาเข้าสู่วัยสวแล้วมันก็เลยบ่บ่ได้มีความต้องการตรงนั้นพี่น้องเห็นก็เฉยๆซื่อๆบัดนี้มันกลับเป็นว่า เฮาอยากอยู่ใช้ชีวิตแบบ เรียบง่าย อยู่แบบสบายๆอยู่แบบเป็นส่วนตัว เข้าใจแล้วว่าเป็นหยังฝรั่งพอสูงอายุมาเขาเจ้าอยากอยู่แบบเงียบๆอยากอยู่แบบ เป็นส่วนตัวเป็นบ่วุ่นวายกับไผมันมีความสุข มันมีความสุขไปอีกแบบนึงบ่ต้อง บ่ต้องวุ่นวายกับคนบ่ต้องปวดหัวกับคนนู่นนี่นั่นจังซี่นะพี่น้อง เออยายบลก็เลย มาเข้าใจตรงนี้แล้วว่าใช่มันใช่มันเป็นความสุขอีกแบบนึงอีหลี จังยายบลมานี่บ่ได้ไปเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้นู่นนี่นั่น มาปีแรกคือไปพี่น้องพ่อใหญ่พาไปเที่ยวสวนสัตว์พ่อใหญ่พาไปเที่ยวสวนสนุก พ่อใหญ่พาไปห้างพ่อใหญ่พาไปทะเล <coughs> ไปไปแล้วมันก็พอๆกันมันก็เหมือนกันก็อยู่ประเทศไทยพี่น้อง มันก็บ่ได้มีอิหยังมากมายมันก็บ่ได้แตกต่างอิหยังกัน ยายบลก็เลยว่า พอปีที่สองมาไปเบิ่งการทำงานของเราไปเบิ่งบ้านซองไปเบิ่งตามชนบทไปเบิ่งเมืองนั่นเมืองนี่นำเล่าเพราะว่าปีที่สองมาเรา รับขับรถอ่า ขับรถเก็บขยะเนาะ ไปหมู่บ้านนั่นไปอำเภอนี่ไปในเขตของเยตบอยบุรุษนี่ไป ก็ไปเห็นแต่ละบอน เออหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยงามก็หาถ่ายตะวิวอืมหาถ่ายวิวนั่นนี่มีความสุขไปแบบนั้น พอมารอบนี้ พอมารอบนี้ยายบล มีความสุขกับการเข้าป่าเก็บเห็ดบัดนี้พี่น้องอืม มีความสุขกับการเข้าป่าเก็บเห็ดถนอมอาหารเก็บมาแล้วเราจะทำยังไงผลไม้เฮ็ดจังไดมันสุกมันหยังเฮาสิมาเฮ็ดจังไดไปกิน เออแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พ่อใหญ่ใส่ใจเรื่องการทำอาหารการกินอาหารฝรั่งฝรั่งก็มีความสุขไปอีก อืมแล้วเบิ่งปีหน้าสิเป็นไปจังไดบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวของเฮาแต่ละปีมันก็ มันก็ไปในแต่ละรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะมันก็ไปในแต่ละรูปแบบ มันก็แล้วแต่คนมักมันก็แล้วแต่ความพอใจมันก็แล้วแต่ความสุขของแต่ละคนพี่น้อง บัดนี้ยายบลก็มาเออเห็นหยังสวยๆงามก็มาเฮ็ดคลิปลงแหน่ บางมื้อก็บ่มีแนวสิเฮ็ดขี้คร้านเฮ็ดอยากพักผ่อนก็นอนเบิ่งข่าวเบิ่งอิหยังไปพักผ่อนรีแลกซ์ร่างกายตัวเองไปจั่งซี้ อืมเดี๋ยวนี้ช่วงช่วงนี้มานี่อาทิตย์นี้มานี่คือร่างกายยายบลก็โอเคนะคะก็ดีขึ้นเยอะ กินยาแน่บ่กินยาแน่ก็สามารถอยู่ได้จั่งซี้นะพี่น้องอืมก็ประมาณนั้นดีบนไส้ข้าวไส้น้ำก็เด้อเฮ็ดให้กินก่อนพี่น้องบัดนี้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเม่นใกล้สิได้กลับบ้านแล้วใกล้สิได้ไปพ้อบ้านเฮาแล้วพี่น้อง